นู่นนู่นมันมาทางขวาแล้วนู่นมาขวาแล้วนู่น เร็ว โอ้ยขี้จะออก อึบไว้ฮ่า ใจคอไม่ค่อยดีเลยนี่นี่มันมาทางซ้ายแล้วทางซ้ายทางซ้ายนู่นเร็ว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 หันไปดู พูดอะไรก่อนเนี่ยพูดภาษาดีๆไม่ได้ไงวะ โอ้ยช่วยไม่ได้วะ เฮ้ยมาใกล้ด้วย รอดีอันไว้ก่อนเพื่อน ไม่ไหวแล้ว ขี้จะแตก จุปุจุปุไว้อย่าเอ็ด มึงรีบไปซ้ายเลยวิ่งวิ่งวิ่ง เร็วเร็วเร็วกว่านี้เร็ว ตื่นเต้นแทน ช่างมันกูไม่ไหวแล้วปวดขี้ หลบแบบดิจิตอล ให้เสียงภาษาไทยโดย